ว่านะโมละพุทโธเป็นเขา นบแทบเท่าแทนไทยถึงบน นบขอฝนให้เทมาสู่พื้น ตกมาพื้นผืนให้ผืนนา ทำลงมาซุ้มผู้ขาห้องโอ โอเฮาโอ เฮาโอเฮาโอ บุญใหญ่โตทางอีสานบ้านคอย เสียงจอยจอยแห่บังไฟบักใหญ่ เสียงสายลายบังไฟแสนไฟลานมวนสำราญอีสานโฮแซวป้อนเป็นแถวขบวนบักใหญ่ โอ เฮาโอ เฮาโอเฮาโอ โอ เฮาโอ เฮาโอเฮาโอ